สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่อง ส่องโลกโซเชียลกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แอดเองได้ไปเจอคลิปวิดีโอ ของทางเพจประเทศลาวมา โดยทางเพจได้ตั้งชื่อคลิปวิดีโอนี้ไว้ดังนี้ แม่ค้าใจยักษ์ จับเด็กขโมยขนม ที่ไร้เดียงสา มัดติดกับรถจักรยานยนต์อย่างไร้ความเมตตา
Tụi nó đó vậy tụi mình nhỏ mong nè tôi muốn mua tao tụi con niệm lo thì nó lấy kho ít ná con nồng này tuần được tê nó nè chè tụi bom lo thì nó chỉ lấy mua tụi mình nhỏ mong nó khi đi nó nè nè sai ở nó lú hán nó giờ lú nó nè lú hán giờ lú nó nè ถ้าจ่าnó nhớ trong tờ hông tờ lú hông hông nhân anh bà này bắt sợ xong nè <clears throat> còn cần khám nữa nó lú hán nó này chỉ giờ tôi có không thế này chỉ cho tôi một song sớm nên gì đó tôi muốn lo tôi tiền nó này bỏ nó gì này cho tôi có không gì ơ lú hán nó nè.
โดยในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บ้านภูหัวช้าง เมืองอนุวงศ์ แขวงชัยสมบูรณ์ เกิดเหตุ มีเด็กชายคนหนึ่ง พอเลิกโรงเรียนแล้ว ก็เดินกลับบ้านตามปกติ พอเดินผ่านร้านขนมข้างทาง เด็กก็แวะดูขนม เด็กมันคงหิว ได้หยิบขนมขึ้นมากินหนึ่งอัน แม่ค้าเห็นเข้า ก็จับเด็กชายคนนี้ มัดติดกับรถจักรยานยนต์อย่างไร้ความเมตตา ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ก็พากันมามุงดูเหตุการณ์ บางคนวิพากษ์วิจารณ์ บางคนก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอ แต่ไม่มีคนไหน คิดที่จะช่วยแก้มัดให้เด็กคนนี้เลยสักคน เมื่อคลิปวิดีโอนี้ ได้ถูกเผยแพร่ออกสู่สังคมโซเชียล ก็มีคนจำนวนมากมายมารุมด่าแม่ค้า บอกขนมอันเดียว ทำไมถึงทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ แทนที่จะสอนเด็กมันว่าอย่าขโมย มันไม่ดี เป็นการสอนลูกสอนหลานไปในตัวด้วย แหล่งที่มาประชาชนบ้านภูหัวช้าง เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวโซเชียลกันนะครับว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวลาวนะครับทั้งแม่ค้าทั้งคนมุงดูใจยักษ์ใจมารกันเสียจริงๆทำไมไม่ช่วยแก้มัดให้เด็กสงสารเด็กเหลือเกินความคิดเห็นท่านที่สอง เป็นชาวลาวนะครับ มาแนวแปลก ผมจะไม่พูดเยอะ เด็กคนนี้น่าจะขอบใจคนมัด ถ้าไม่มีคนมัดก็ไม่มีคนช่วย ต้องขอบคุณคนช่วยเหลือ และคนมัด ถ้าไม่มีคนมัดเด็กก็จะไม่มีคนช่วยเหลือเด็ก ความคิดเห็นท่านต่อมา สงสารน้องเขาจัง ทำได้ลงคอเนาะ ไม่มีน้ำใจเลย เจ้าของร้านขายของ สงสารเด็ก สงสารน้องเขาเถอะเนาะ ความคิดเห็นท่านต่อมา ถ้าอยู่ประเทศไทย คนจับเด็กมัดแบบนี้ เจอหลายข้อหาเลยแหละ ความคิดเห็นท่านต่อมา สันดานหมาหมา ทำกับเด็กที่ไร้เดียงสา มันจะไปรู้อะไร ฆ่ามันตาย มันก็ตาย มันไม่มีทางสู้ เป็นผู้ใหญ่ไม่มีสมอง จิตใจต่ำ ความคิดเห็นท่านต่อไป คนนี้น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นชาติไหน คงคิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทย พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมานะครับ ทำไมคนที่มุงดู จึงมัวแต่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ พวกคุณไม่รู้กันเลยว่า เด็กต้องการความช่วยเหลือ แย่มากจริงๆ ประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่มีใครช่วยแกะเชือกให้น้องเลย ไอ้พวกผู้ใหญ่ใจอำมหิต เสื้อเหลือง ยังยืนยิ้มระรื่น น่าเศร้าใจ เข้าใจว่าเด็กขโมย เด็กมันผิด แต่เด็กตัวแค่นี้ มันควรจะมีวิธีที่รับมือ และสั่งสอนให้เหมาะสมกับวัย เด็กตัวเล็กแค่นี้ เราไม่รู้หรอกว่าน้องอยู่ในสังคมและสภาพแวดล้อมแบบไหน น้องจึงได้ขโมย น้องคงหิว น้องอาจจะไม่มีเงิน แต่ถ้าเรามีความเมตตามากพอ ถ้ามันไม่มากจนเกินไปนัก เราก็ควรเมตตาสั่งสอน ด้วยจิตใจที่เมตตา เห็นแล้วน่าเศร้าใจจัง ความคิดเห็นท่านต่อไป ถ้าเด็กมันขโมย ก็ควรจะบอกผู้ปกครองเขานะ ไม่ใช่ลงโทษแบบนี้ เห็นแล้วมันสะเทือนใจค่ะ ความคิดเห็นท่านถัดไป ยิ่งดูยิ่งปวดใจ แม่ค้าใจทำด้วยอะไรคะ สงสารเด็กมากๆ ความคิดเห็นท่านถัดไป ไม่อยากเชื่อสายตาว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นที่สปป.ลาว ถิ่นอารยธรรมลุ่มน้ำโขง และถิ่นคนดีมีศีลธรรม เจ้าของร้านเป็นคนลาวหรือชาติใด ทำไมจิตใจดำเหลือเกิน ความคิดเห็นนี้จะเป็นความคิดเห็นของท่านสุดท้ายนะครับ ถ่ายรูปแม่ค้ามาประจานหน่อยสิว่า หัวจิตหัวใจมันทำมาด้วยอะไร ขนมแค่สิบยี่สิบบาท ถึงขั้นทำกันขนาดนี้เลยเหรอ เวรจริงๆเลย นี่เป็นเพียงความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆ จากความคิดเห็นทั้งหมดเกือบ เก้าพัน คน ขณะที่ทำคลิปอยู่นี้ สำหรับท่านใดที่อยากอ่านความคิดเห็นแบบเต็มๆ สามารถเข้าไปอ่านได้ตามลิงก์ที่ได้ให้ไว้ที่ช่องคำอธิบายได้เลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ